สวัสดีครับ เพื่อนๆ <laughs> อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ เสาร์วันที่23ครับเดือนมีนา ได้ออกมานาบ้านสวนยูฟ่านายูโร บ้านสางแป้นครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ มาบ้านสวนครับมาสวนอยู่หน้านี่แหละครับสวนกะบ่มีหยังพี่น้อง มีต้นแค่หัวสิงไข่ ข่า ต้นเผาต้นม่วง อย่างละเล็กละน้อยครับก็ได้มา ปลูกไว้ ก็มีความรู้สึกกับเพิ่นดีๆก็ได้ออกมาเบิ่งมาแย่ง ตลอดครับ <laughs> มีหยังก็ ฮักครับ ประมาณนี้ครับ มีหยังเฮาก็พึงพอใจของเฮา ก็ดีได้ออกมาทุกวัน ก็ว่าได้ครับ <laughs> นี่คือวิถีชีวิตของชาว สกลนครครับภาคอีสานครับผม อยู่กินประมาณนี้ครับ อยู่น้ำไห้กำนา อีกบ่ดนเมษามานี่ก็สิได้ ลงนาอีกครับดำนา ผู้ตกกะ ผู้วาน มีครับ ทั้งเขตสกลมีทั้งวานทั้งดำพี่น้องก็มาเบิ่ง พ่อใหญ่ตะเสนน้ำกันครับกำลังเอา ฝุ่นคอกครับปุ๋ย ใส่ ต้นแค่ครับ ให้โปรตีนให้วิตามินเพิ่น <laughs> เล็กๆน้อยๆไปครับพอเพิ่นแท่งดอก หน้าแล้งครับ ให้น้ำให้ฝุ่นพี่น้องหาเบิ่งน้ำกันครับผม ครับ ใส่ลักษณะนี้พี่น้อง ครับใส่ไประวังต้นมันครับผม เพิ่นก็สิหากินเอง ของเพิ่นครับ ครับนี่คือเอาใส่ปุ๋ยคอกครับ พี่น้อง ปุ๋ยคอก